สุดตระการตาทีเดียวนะคะ หกร้อยห้าสิบ คนหลานย่าโมคอนบุรี พร้อมใจกันสวมชุดไทยฝ้ายทอมือนะคะ ชาว ชาวบ้านท้องถิ่น รำถวายท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เมื่อช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโมองค์ ประจำอำเภอคอนบุรีนะคะ ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอคอนบุรีค่ะ นายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศลนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา เขต สิบเอ็ด เป็นประธานเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเนื่องในโอกาสวันครบรอบ สี่สิบสาม ปีของการจัดสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี องค์ประจำอำเภอคอนบุรีด้วยค่ะโดยภายในงานนะคะได้มีกิจกรรมโดยสาวงามจากอำเภอคอนบุรีรวม หกร้อยห้าสิบ ชีวิต ที่พร้อมใจกันสวมใส่ชุดไทยที่ตัดเย็บจากฝ้ายทอมือของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านซับระวัง ตำบลลำเพียก อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา สีแสดสดใส ซึ่งเป็นสีประจำจังหวัดนครราชสีมา มาร่วมกันรำถวายต่อหน้าองค์อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี วีรสตรีของชาวโคราช และประชาชนชาวไทยอย่างพร้อมเพรียง และสวยงามตระการตานานกว่า สามสิบ นาทีท่ามกลางกำลังใจจากพี่น้องชาวอำเภอคอนบุรีที่มาร่วมรับชม และก็ร่วมรำลึกถึงคุณงามความดี และวีรกรรมของท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโม ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อร่วมกับวีรสตรีชาวโคราชในการรักษาชาติบ้านเมือง ให้คงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ อีกทั้งก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ฝ้ายทอมือของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านซับระวิง ที่มีความโดดเด่นสวยงามให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ